ที่นี่ก็เลยเป็นของแท้และเป็นที่เดียวและเหลือจะเรียกว่าที่เดียวได้ไหมคะ
ก็คิดว่าได้
น่าจะได้นะคะที่เดียวของประเทศ
คือการอะไรทุกอย่างฮะมันก็ต้องมาขึ้นกับการปรุงแต่งและดั้งเดิมมีกันมาสมัยนี้มันปรุงแต่งกันมากขึ้นกันเลยมองดูอย่างผมใน76 ปีปีนี้แล้วนะฮะ คล้ายๆว่าถ้าตีเอามาเนี่ยเดี๋ยวไปหาว่าคุยผมไปเมืองนอกมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับเพราะว่าผมไปกับฟองน้ำนะผมอยู่วงดนตรีฟองน้ำผมไปมาเนี่ยบูแคตตัน
อ๋อเรื่องของนาง ก็บุญจันบุญ
ก็ เดี๋ยวก็รับราชการอยู่กองดุริยางค์ทหารอากาศอีก มันก็เลยมองดูมันเชื่อมโยงมาแล้วหากินมาตั้งแต่8 ขวบ
อย่างน้อยอยากให้น้องๆหรือพี่ๆที่มาดูในวันนี้ อยากให้มาช่วยกันสนับสนุนและช่วยร่วมให้กำลังใจ
ขอให้นึกถึงพระเทพท่านนะฮะท่าน
ใช่
ส่งเสริมจริงๆอะไรอะไรอะไรนี่ว่า
แต่ว่าเด็กรุ่นนี้ก็ไม่ได้รับอะไรแล้ว
เรา หลังนี่มาผมก็พูดอะไรไม่ค่อยได้อะไรเพราะว่านะ ผมเองขนาดตีอยู่อย่างเงี้ย จันเกษมก็เอาแมวมองมาดูเขาให้ผม ไปรับ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์
อืม
สาขาดนตรีไทย
อืม
เนี่ยผมก็ได้รับ
อืม
เนี่ยครับมันเป็นเรื่องแบบนี้ระหว่าง
ดี
ใช่เป็นคนที่มีคุณค่าในชุมชนนะซึ่งชุมชนก็ได้เห็นคุณค่าของทุกคนแต่บางครั้งชุมชนก็ไม่มีศักยภาพพอที่จะเทิดทูนอะไรได้นอกจากบางครั้งมาแล้วเหมือนเป็นคำพูดที่ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าทุกคนเก่ง